สวัสดีครับนี่ผม Hengjear Gaming ครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox เนี่ยหมายชื่อว่า My Restaurant เนี่ยนะครับผม กับอัปเดต Summer นั่นเองครับผม Summer Update เนาะกับ Summer Update นะครับผมซึ่งตอนนี้ My Restaurant ก็อัปเดต Summer Update มาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับผมก่อนเพจซิมเนาะเพราะว่า Pet Simulator X ยอดไลค์ยังไม่ถึงนั่นเองนะครับผมก็ ซึ่งตอนนี้นะครับก็คูณ3ก็ยังอยู่นะครับผมสังเกตจากเงินผมได้นะครับว่ามันขึ้นค่อนข้างจะเร็วนะเพราะ ว่าคูณ3ก็ยังอยู่นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับที่ Big Game ยังไม่เอาคูณ3ออกเนาะ พอสำหรับอัปเดต Summer นะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับผม มาครับมาตรง ฝั่งซ้ายของ Big Shop นะครับผมก็จะเป็น1 ล้านไลค์ for update นั่นเองเป็น อัปเดตปริศนานะครับผมเป็นอัปเดตอะไรไม่รู้เหมือนกันครับต้องมียอดไลค์ 1.2 ล้านไลค์ถึงจะอัปเดตนั่นเองผมก็ถือว่าใช้หลักการเดียวกันกับ Pet Simulator X กันเลย ทีเดียวนะครับผมก็สำหรับ ข้างหน้าก็จะมีประมาณนี้ครับผมแล้วก็สำหรับของที่มาใหม่นะครับผมก็เดินเข้ามาครับก็จะมีเป็น Balloon Machine นั่นเองครับผมเป็น เหมือนกับเครื่องจำหน่ายบอลลูนอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็ขึ้นมาชั้น2เรานะครับเลี้ยวซ้ายมานะครับก็จะเจอกับอันนี้ครับ เป็นบอลลูนหรือก็คือลูกโป่งนั่นเองนะครับผม เป็นเหมือนกับเป็นลูกโป่งวันเกิดนะครับ แล้วก็มีเป็น Balloon display card นะครับก็ จะเป็น ลูกบอลนะครับลูกบอลชายหาดนะครับอยู่ใน อันนี้นั่นเองครับเป็นในตู้กระจกเนาะแล้วก็มีอันนี้ครับเป็น skin ร้านมาใหม่2 skin นะครับผมจากแต่ก่อนจะมีอยู่4 skin ครับเป็น Modern Pirate แล้วก็ปราสาทแล้วก็เพนท์เฮาส์แล้วก็เป็นแนวอนาคตนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น ที่มาใหม่ก็จะเป็นฮาโลวีนซึ่งราคาก็ถือว่า แพงหูฉี่กันเลยทีเดียวครับ66 ล้านนั่นเองนะครับผมแล้วก็ สำหรับแล้วก็มีเป็น Summer นะครับเป็น skin Summer ก็ราคาแค่ 3.2 ล้านเองนะครับสำหรับราคาสบายกระเป๋านะครับผมก็ ผมยังไม่ได้ลองซื้อเลยนะเดี๋ยวลองซื้อมาสักหน่อยแล้วกันนะครับ จะมีประมาณนี้ครับสำหรับของที่มาเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราวะไปดูร้านเรากันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะครับนี่คือร้านเรานะครับสำหรับป้ายหน้าร้านนะครับก็จะเหมือนกับเป็น มีความแบบเหมือนคล้ายๆคล้ายๆเดิมครับแบบไม่ใส่ skin เนาะ แล้วก็เปลี่ยนสีนิดหน่อยนะครับผม ส่วนข้างนอกร้านดูรอบๆร้านก็จะมีเป็นปะการังนะครับ แล้วก็เป็น ดูไกลๆนี่ผมก็นึกว่าขนมเหมือนกันนะเนี่ยเป็นเหมือนกับขนมร้านขนมปังขิงนะครับผมก็ จะค่อนข้างคล้ายกับร้านแบบ original นะครับแบบประมาณนี้ครับเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันเลยเนาะ ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นทรายนะครับผมแล้วก็กระจกมีลายปะการังนั่นเองนะครับผม แล้วก็ส่วนตรงกลางนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็อัปเดตเป็นพวกชายหาด หรือเปล่าน่าจะชายหาดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวครับ แล้วก็เป็นลูกบอลชายหาดที่ลอยอยู่ในน้ำแล้วก็ตรงนี้ครับ ทุกคนคุ้นไหมครับกับ กล่องอันนี้นะครับผมก็สำหรับกล่อง <laughs> อันนี้นะครับผม ใช่ครับมันคือกล่องใน Pet Simulator นั่นเองครับผมเป็นโมเดลเดียวกันเป๊ะเลยนะครับเนี่ยโมเดลเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ คือแบบ สงสัยขี้เกียจทำโมเดลครับก็เลยเอาโมเดลนี้มา อ๋อแล้วก็ของมาใหม่อีกอันนึงครับก็จะเป็นเก้าอี้ชายหาดนะครับผมเป็น beach chair นะครับกับ beach table นะครับผมราคา 120,000 นะครับผมแล้วก็เก้าอี้ราคาตัวละ 95,000 นั่นเองครับผม คลิปหน้าผมว่าจะเป็นคลิปสำหรับการแต่งร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหารแบบ Summer นั่นเองครับผมก็ เราอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ